ก็บรรยากาศเช้าๆครับท่านผู้ชมวันนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับ มัน ไม่ค่อยมีเวลาครับ นี่ก็เช้าๆแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องอยู่ แถวบ้านไปก่อนครับ มาใกล้ๆบ้านไปก่อน ไม่มีเวลาไปออกทริปออกหมายไกลครับ เพิ่งเบื่อนะครับ ตรงนี้ก็ นี่ครับใกล้ๆบ้านไปก่อน ไม้ก็อาจจะ เดิมๆครับ พอดี ลูกสาวครับยังเล็กอยู่ ต้องใช้เวลาช่วงเช้าที่เขายังไม่ตื่นครับ มาหาคลิป หาตกปลา ว่างเว้นจากการเลี้ยงลูกครับก็จะมาอย่างนี้นะครับ ก็ หมายนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เคยมารอบที่แล้วครับเป็น บ่อเขาเรียกว่าอ่างน้ำครับอ่างเก็บน้ำ หมู่บ้าน อ่างเก็บน้ำของชาวบ้านครับ เขาเอาไว้ทำการเกษตร สูบน้ำปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าจะมีตัวไหม ดูครับท่านผู้ชม ตัวที่หนึ่งครับ โอ้โห ตัวเล็กครับ โอ้โหตัวเล็กมาก แต้มแรกครับท่านผู้ชมเช้านี้ นะ ปลาช่อน ภาคเหนือครับ โอ้มันเล็กเกินครับผมว่า
Okay.
นะครับ ขอปล่อยดีกว่านะ เล็กไปครับท่านผู้ชม ปล่อยครับ เล็กไปครับมัน ใส่ไม่ได้ ก็นี่ครับเหยื่อเล็กๆครับกบยางแก้คันจิ๋วครับ นี่ ดูต่อครับ ตัวมันเล็กเกิน กัดสองทีครับเมื่อกี้ติดเลย กัดครับ โอ้ ไม่อยู่ท่านผู้ชม กัดแล้วมันกระชากครับผมส่งไม่ทัน กระชากแล้ววัดเลยเมื่อกี้ ไม่อยู่ครับ โอ้เสียดายครับ ดู โอ้โห ไซส์เท่าเดิมเลยครับ โอ้โหมีแต่ไซส์เล็กๆครับท่านผู้ชม มันเล็กเกินไปครับ <laughs> เนี่ยครับ มันเป็นไซส์ปลาเค็มครับ ผมขอปล่อยแล้วกันนะครับ แต้มที่2ครับเช้านี้ กบยางแก้คันจิ๋ว ไม่มีไซส์โตๆเลยครับ ไซส์โตๆไปอยู่ไหนหมด ปล่อยครับ ก็ ยังดีครับสภาพเหยื่อ ปลาไซส์เล็กครับ ปลาน้ำใหม่ ไปแล้ว ดูต่อครับ ผู้ชม อู้ กัดใกล้ๆเลยครับ อู้ กัดใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม ทันอีกแล้ว ไม่ทันครับ <laughs> ไป ย้ายหมาย สายวิ่งครับ อยู่ครับท่านผู้ชม แต้มที่3ครับ แต้มนี้ก็มีไซส์มาหน่อยนึงครับ นี่ครับ ที่3เก็บแล้วกันครับแต้มนี้ สองตัวแรกนี่มัน เล็กเกินไปครับ ตัวนี้มีไซส์มาหน่อยเก็บเลย เดี๋ยวไม่มีปลากลับบ้านครับ เมียที่บ้านจะด่าเอา <laughs> แต้มที่3ของเช้านี้ ต่อครับ ชงสลาตันครับตัวนี้ ฝั่งเดิมครับเดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึง โอ้ยขายครับ กัดเลยครับเหยื่อตกแล้วกัดเลย อ้าว หางขาด โอ้โห มันเอาหางผมไปกิน มันเป็นหางที่ผมต่อ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูใหม่ ขาดก็ใช้ที่มันขาดนี่แหละครับ ดูว่ามันจะกัดอยู่ไหม ดูครับดู กัดด้วยครับโอ้โห ขนาด หางขาดยังกัดครับท่านผู้ชม นี่ครับแต้มที่4ครับ แต้มที่4ครับเช้านี้ ใสสวยครับ ก็ โอ้เกือบหลุดครับติดนิดเดียว นี่ครับ นี่ ก็มัน เหยื่อชงครับเมื่อกี้มันกัดตรงนี้แล้วหางมันขาดครับผมก็เลยตีต่อไปเลย เพราะว่ามันจมน้ำครับมันมุดน้ำมา กัดเลยครับ โอ้หางมัน งอครับผู้ชม น่าจะโดนอะไรสักอย่าง นะครับ แต้มที่4ครับขอเก็บครับเช้านี้ แต้มที่4ปลาเยอะครับ กัดดีมากเช้าๆแบบนี้ เดี๋ยว ขอดูปลาก่อนโอ้ หลุดครับหลุดอย่าไปไหน โอเค ดูอีกสักแป๊บครับ ดูต่ออีกสักแป๊บ บางทีต้องเปลี่ยน action ครับ เหยื่อ ลอยน้ำบ้างเหยื่อจมบ้างครับ เพื่อให้ปลามัน ไม่ระแวงครับ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็น หัวจิกครับ อีกหนึ่ง ไม้ตายของผม ผมจะชอบใช้ หัวจิกปลายางครับ ลองดูครับ ปลาระแวงปลาเขี้ยวๆ เอาอยู่ครับหัวจิกปลายาง ปลาเล็กๆครับ เห็นแล้วกระโดดออกเต็ม เอ้า ไม่ใช่ปลาครับ เป็นตอครับ นึกว่าโดนปลาครับ ที่แท้โดนตอ ครับ แขนเสื้อเปียกเรียบร้อยครับ สักครู่น่าจะได้กลับ เหมือนปลากัดครับท่านผู้ชม นั่นไงครับ ปลาจริงๆด้วยครับโอ้โห ตกแล้วกัดเลยโอ้โหมีไซส์ครับ โอ้ นี่ครับ ผู้ชม ได้ผลครับหัวจิก ตัว แต้มที่5ครับไซส์สวยด้วย เห็นไหมครับ ตกแล้วปลากัดเลย แต้มที่5ครับ เช้านี้ ได้ผลครับ เป็นเหยื่อครับได้ผลครับ ไซส์ ใกล้เคียงกันเลยนะ นี่ครับหัวจิกปลายาง นี่ ไซส์สวยครับ โอ้มันมากครับเช้านี้ กัดดีมาก แต้มที่5แล้วครับ แต่เก็บไว้แค่3นะ <laughs> เดี๋ยวดูต่อครับ กำลังมัน อยู่ตรงนี้ครับ ก็ จะขอตัวลาครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ ทั้งหมดก็ ปลากัดดีครับวันนี้ก็แต่ก็หลุดเยอะครับเพราะว่า มันอาจจะตัวเล็กด้วยแล้วก็ ส่งสายไม่ทันด้วยครับ เก็บอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ก็นี่ครับผลงานรวมของเราวันนี้ ได้ทั้งหมด5แต้มนะครับ แต่ผมเก็บไว้แค่3พอ นะ นี่ครับ ก็เลือกเอาคัดไซส์ครับ ที่มันค่อนข้างจะโอเคหน่อย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ คัดไซส์ที่มัน ค่อนข้างจะสวยหน่อยครับ3แต้ม ผลงานรวมแล้วก็ประมาณ5แต้มครับปล่อยไป2แต้มแรก ไม่เอาตัวเล็ก ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องน่าจะขอตัวลาครับท่านผู้ชม เพียงเท่านี้นะ ก็เป็นหมาย ใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมครับ นะครับ มันไม่มีเวลาครับท่านผู้ชมก็ต้อง ขออภัยที่ยังไม่มีหมายใหม่ๆมาให้ชมครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อครับ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ในช่องทาง YouTube ครับตกปลาหากินครับ ก็พยายามหาคลิปสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมชมครับ วันนี้ต้อง ขอตัวลาครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ